ทำ แค่เราให้อิสระกับตัวเอง แค่เราให้อิสระกับชีวิต เธอสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ ฉันสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ แค่เป็นตัวเองแล้วมีความสุข เธออยากจะไปทำอะไร ท่องเที่ยวที่ไหน หรือใช้ชีวิตยังไง แค่เธอมีความสุขก็พอแล้ว แค่เรามีความสุขอะ เราอย่าไปยึดติดกับ เอ่อ ตัวตนหรือไปยึดติดกับกันและกันมากจนเกินไป ฉันรู้ว่าเธอเองก็ต้องการที่จะมีความรักที่มันเป็นสมบูรณ์แบบ รักที่ สุขสมหวัง ทุกคนก็คาดหวัง แต่ณตอนนี้มันยังไม่ได้ใช่จังหวะเวลาของความสัมพันธ์ของเรา ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรามันควรจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยๆเรียนรู้ ซึ่งฉันน่ะดีใจนะ ที่ฉันได้รู้จักเธอ เธอเป็นความสบายใจของฉัน และฉันคิดว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะค่อยๆพัฒนา จนไปถึงขั้นที่ได้จริงจังหรือใช้ชีวิตร่วมกันได้ แต่ฉันอยากจะขอเธอว่าขอให้เราอย่ายึดติดกันมากเกินไป ขอให้เธอมีชีวิตของเธอที่เป็นอิสระอยากทำอะไรก็ทำเป็นตัวของตัวเอง ฉันอยากทำอะไรก็ทำเป็นตัวของตัวเอง แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรโดยไม่คิดถึงใจของอีกฝ่ายนะ เราหากึ่งกลางของกันและกัน แล้วก็เป็นความสบายใจให้กัน ฉันอยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้ และฉันก็กำลังเรียนรู้ว่าเธอจะเป็นแบบนั้นได้ไหม หรือฉันจะเป็นแบบนั้นให้เธอได้ไหม ความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุข ความสุขมาจากใจจริงๆ ความสุข เพราะว่าความสุขที่มันมาจากใจ มันจะทำให้เราคบกันได้นาน ความเข้าใจที่เรามีให้กันโดยไม่ฝืน มันจะทำให้เราเนี่ยคบกันแบบ ไม่ต้องกลัวที่จะเลิกอ่ะ ฉันมีความรู้สึกแบบนั้น และฉันน่ะก็คาดหวังว่าเราจะไปอยู่ด้วยกันนานๆจริงๆนะ เพราะว่าฉันเองก็ไม่ได้อยากศึกษาดูใจใครคนอื่นแล้ว นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ for fun ค่ะ เลขห้า ตัว V ตัว G นะคะ แล้วก็ตัว Q วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ วันจันทร์ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรนะคะ อาจจะเกิดวันศุกร์ได้ด้วย ราศีตุลนะคะ เกิดวันเสาร์วันอังคารนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ แนะนำให้ทักมาจองคิวดูดวงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแชทหรือว่าแบบโปรแชทสุดคุ้มนะคะ สี่เก้าเก้า ก็ทักมาจองคิวได้ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย